มาพี่น้อง คุณแม่สิพาพี่น้องลงมาเก็บ ดอกลิ้นไม้แล้วก็ถ้าเห็นกะปูก็สิเอากะปูจ้ะพี่น้อง ทุ่งนายามมื้อเช้าเด้อนี่นะจ้ะพี่น้อง เป่งน้ำลงไปนี่ โอ้มีหอดปลาพี่น้องมีหอดปลาเข็ง อึ๊บ ใส่ละฮะนี่ <laughs> ปลาคนไปใส่แล้ว นี่ได้แล้ว นี่ นี่พี่น้อง ได้แล้วปลาเข็งมันบืน ปกติคุณแม่เห็นปลาอันเห็นอัน เห็นอันกระปูอยู่นี่หลายหลายเลยพี่น้อง น้ำไหลน้ำไหลลงไปนี่ อู้ปลาเขานะพี่น้อง สวยสวยสวย พูดนะ สวยงาม พาพี่น้องไปเก็บหมากลิ้นไม้ ปลาเขางามกระโดด นะ นี่เด้ดอกลิ้นไม้ นี่พี่น้องดอกอัน ดอกเอียงก็ดอกอัน ดอกอัน หมากอันนั้นนะพี่น้องหมากลิ้นฟ้าน่ะนี่ ไปลวก ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วอันนี้เขาคุณแม่ได้นี่จ้าพี่น้องนี่ งามงาม มีป่าด้วย นี่พี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วนี่ดอก ดอกงามงามผึ่งรถเนี่ยจ้าพี่น้องนี่ ดอกงามๆเลย นี่ดิ นี่พี่น้อง อันนี้มันเน่าเมื่อวานนี่บ่ได้มาเก็บ ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี มันหล่นถิ่ม อืมดอกนี่ ทางนี้ก็มีเจอพี่น้อง โอ้ มื้อวานนี่บ่ได้มาหล่นถิ่มเบิด ต้นมันอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้องนั่นน่ะต้นมันน่ะ ต้นบักลิ้นฟ้า ดอกบักลิ้นฟ้าไป ไปลวกกิน กับป่น นี่พี่น้องได้หลายเติบอยู่ บรรยากาศดีดีดอกพี่น้อง ไปกลับบ้าน พี่น้อง เก็บดอกบักลิ้นฟ้า พี่น้องเห็นต้นเขาบ่พุ่น ป่าเขางามงาม ทุ่งนา ทุ่งนางามงาม เขาเขียวงามกระโดด ค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพาพี่น้องมาเก็บโอ้มดกัด มดกัดขา พาพี่น้องมาเก็บดอกหมากลิ้นใหม่ไปลวกกินกับป่น ชมทุ่งนาแล้วกับ จากลากันจ้าพี่น้อง เอาส่ำนี้ละค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ปังๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง